ปัจจุบันนะครับเรายังดำเนินการมีแผนงานในการจัดระเบียบในเรื่องของอ่าวปิเละลากูนซึ่งเป็นเรียกว่าคล้ายๆว่าแหล่งท่องเที่ยวเบอร์สองของอุทยานนะครับที่รองรับนักท่องเที่ยวจากอ่าวมาหยาไปยังอ่าวปิเละนะครับซึ่งวันนี้ก็ได้ดำเนินการจัดประชุมร่วมกับผู้ประกอบการ ธุรกิจท่องเที่ยวบนเกาะพีพีผู้มีส่วนได้เสียส่วนได้การที่จะมีแนวทางในการกำหนดจำนวนปริมาณเรือที่เข้าไปยังแหล่งท่องเที่ยวดังกล่าวเพื่อไม่ให้เกิดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมต่อสิ่งมีชีวิตนะครับรวมถึงเสถียรภาพความหนาแน่นของนักท่องเที่ยวนะครับในเรื่องของ โดยเฉพาะเรือที่เข้าไปท่องเที่ยวนะครับซึ่งมติที่ประชุมวันนี้มีมติในเบื้องต้นสองประเด็นนะก็คือหนึ่งก็คือไม่ให้เรือหางยาวนะครับหรือ long tail boat เนี่ย ที่ไม่มีนักท่องเที่ยวเนี่ยเข้าไปจอดอยู่ภายในอ่าวนะครับซึ่งปัจจุบันพบว่ามีเป็นจำนวนมากแล้วก็มีการถ่ายแล้วก็งดไม่ให้มีการถ่ายลำ จากเรือสปีดโบ๊ทไปยังเรือหางยาวบริเวณอ่าวปิเละนะครับซึ่งจะมีความเสี่ยงให้เกิดอันตรายหรือความปลอดภัยกับนักท่องเที่ยวที่ลงเล่นน้ำนะครับซึ่งมันเป็นภาพที่ไม่ดีและได้รับการร้องเรียนมาตลอดนะครับซึ่ง ในที่ประชุมเนี่ยทั้งสองมติเนี้ย ที่ประชุมดังกล่าวมีมติเห็นด้วยนะครับแล้วก็อีกมติหนึ่งก็คือมติในเรื่องของ การเล่นน้ำนะฮะให้เล่นน้ำเฉพาะในโซนที่เจ้าหน้าที่จัด ไว้เท่านั้นนะครับ โดยอุทยานจะดำเนินการเร่งดำเนินการจัดทำทุ่นแล้วก็ทำโซนว่ายน้ำนะครับร่วมกับผู้ประกอบการในพื้นที่ที่จะจัดระเบียบในโซนนี้นะครับในส่วนของในการควบคุมที่จะลดในเรื่องของในระยะยาวก็ได้ดำเนินการของงบจากกรมกรมอุทยานแห่งชาตินะครับที่จะจัดทำ ท่าเทียบเรือลอยน้ำขนาดเล็กบริเวณด้านหน้าที่เจ้าที่สามารถไปควบคุมหรืออำนวยความสะดวกความปลอดภัยและจัดระเบียบด้านหน้าเพื่อมีศักยภาพในการร่วมกับผู้ประกอบการที่จะอนุรักษ์คุ้มครองฟื้นฟูและก็ใช้ประโยชน์ของทรัพยากรท่องเที่ยวในพื้นที่ให้อย่างยั่งยืนต่อไปครับ
น้ำน้ำตื้น
ลง
ไม่ต้องเปียก
ควบคุมจำนวนเรือเห็นเรือเข้าออก แต่นั้นอีกพักหนึ่งมันจะจะเยอะ ไม่รู้จะได้หรือเปล่า
เอาหัวหนัก
หนังหัวเรือมันหลับได้แล้วเลย
ครับเรือทุกลำคุณต้อง เรือไอเดียผมนะเรือทุกลำคุณต้องมาเช็คก่อนมาติดไหมลิงกี้เทียบปั๊บเหยียบไหม ไอเรือไอเรือยางของเราฮะเรือดิงกี้เรือเล็กอะเรือยางตรวจ มันมีข้างนอกต้องจุดเด่นนาไวกิ้งนาไวกิ้งเหล่ากานี่ตั้งต้องจุด เรือสปีดโบ๊ทสามลำเนี่ยมัน ขายขายแพ็กเกจขายแพ็กเกจบางส่วนนะ ลำหนึ่งอาจจะได้ทั้ง ไม่จะเป็นที่กักขยะ ตรงนี้เป็นเป็นจุดที่ลงเล่นน้ำแล้วอันตรายมาก มันจะปะการังเต็มเลยเรือเสียบจริงๆตรงนั้นก็ต้องขึ้นตรงไหนกันไว้ ของวาระการประชุมครับครับขอเชิญท่าน นะครับ
อุทยาน ก็ มามาช่วยหัวหน้าในการรับฟังถามความคิดเห็น แล้วก็ขอไอเดียด้วยครับ
เที่ยวจังหวัดกระบี่ หัวหน้าส่วนราชการและผู้ร่วม ธุรกิจการท่องเที่ยวเกาะพีพีครับขอบคุณครับ ครับ
ชื่อกัลยาชัยเหล็กค่ะ มาแทนท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ค่ะ
ขนาดเด็กนะครับแล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวในระดับโลกก็ได้นักท่องเที่ยวต่างๆเนี่ยเข้ามาอากาศที่บริสุทธิ์นะครับ สงบเงียบนะครับจึงได้มาท่องเที่ยวเสี่ยงมากนะครับเรือหางยาวคายักนะครับแล้วก็ บางครั้งก็ไม่ใส่เสื้อชูชีพนะครับก็เรียกเป็นเป็นเป็นจุดที่เสี่ยงก็คือตามตามโดยทั่วไปของการท่องเที่ยวทางทะเลหนึ่งการดำน้ำหรือลงเล่นน้ำต้องเล่นในเฉพาะบริเวณที่เจ้าที่จัดไว้นะครับซึ่งมีแนวทุ่นไข่ปลาหรือโซนปลอดภัยนะครับซึ่งบริเวณอ่าวปิเละเนี่ย ตอนนี้ในมาตรการของอุทยานยังไม่มีโซนนิ่งที่เป็นโซนที่ให้ว่ายน้ำที่
ก็เพราะพีพีไงครับ เป็นทรัพยากรที่สำคัญ
นี่เป็นสิ่งที่ทำให้เสียใจมากๆเลยครับ ไม่ใช่เสียใจเพราะว่ามันไม่